หัวข้อที่ หก หลักการทำงานและการใช้งานอุปกรณ์การให้สารชีวภาพหรือสารเคมี และปัจจัยผลิตแบบผันแปร การทำสมาร์ทฟาร์มหรือเกษตรกรรมแบบแม่นยำ เป็นการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ และวิทยาศาสตร์การเกษตรมาผสมผสานกัน เพื่อช่วยให้สามารถบริหารจัดการกระบวนการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และหนึ่งในเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในการทำเกษตรกรรมแบบแม่นยำ คือเทคโนโลยีอัตราแบบผันแปร หรือที่เรียกว่า Variable Rate Technology หรือ วี อาร์ ที เทคโนโลยีอัตราแบบผันแปรเป็นการนำเทคโนโลยีหลาย ๆ แบบมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการกระบวนการผลิตทางการเกษตร เพื่อให้มีความแม่นยำและเกิดประโยชน์มากขึ้น เช่น การให้น้ำ การให้ปุ๋ย การให้สารชีวภาพหรือสารเคมีในปริมาณที่ถูกต้อง ณ เวลาที่เหมาะสมแก่พืช รวมถึงการนำระบบกำหนดตำแหน่งบนพื้นผิวโลก และระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ มาประยุกต์ใช้ร่วมกันในการบริหารจัดการข้อมูลภายในพื้นที่แปลงเพาะปลูก แต่การที่จะนำเทคโนโลยีอัตราแบบผันแปร มาใช้ให้เกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องมีการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ความอุดมสมบูรณ์ของดินที่จะปลูกพืช หรือความสมบูรณ์ของพืชในแปลงที่จะให้ปุ๋ยเสียก่อน โดยในการเตรียมพื้นที่สำหรับปลูกพืช เกษตรกรจำเป็นต้องรู้ก่อนว่า พืชที่จะปลูกต้องการความอุดมสมบูรณ์ของดินในพื้นที่แบบใด ถึงจะเจริญเติบโตและให้ผลผลิตที่ดี ถัดมาจึงเริ่มทำการวิเคราะห์ความอุดมสมบูรณ์ของดิน และจัดทำแผนที่ดิน เพื่อเก็บเป็นข้อมูลเบื้องต้นว่า ดินในพื้นที่นั้นมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในระดับใด และมีแร่ธาตุที่พืชต้องการในปริมาณที่เพียงพอหรือไม่ จากนั้นข้อมูลความอุดมสมบูรณ์ของดินดังกล่าว จะถูกส่งไปเก็บไว้ในฐานข้อมูลที่เชื่อมโยงกับแผนที่ของพื้นที่นั้น เพื่อนำไปประมวลผลและใช้งานร่วมกับระบบอื่นๆต่อไป ทั้งนี้เทคโนโลยีอัตราแบบผันแปรยังสามารถนำมาใช้เพื่อจัดการกับความแปรปรวนเชิงพื้นที่ ระหว่างแปลงหรือระหว่างโซนพื้นที่ได้ ซึ่งมีหลักการในการทำงานอยู่สองประเภทได้แก่ หนึ่ง การควบคุมอัตราตามแผนที่ เป็นการควบคุมอัตราตามแผนที่ของโซนพื้นที่ตามความแปรปรวนที่แตกต่างกัน โดยในการควบคุมอัตราตามแผนที่นั้นจำเป็นจะต้องมีการจัดการและวิเคราะห์ข้อมูลความอุดมสมบูรณ์ของดินหรือพืชภายในพื้นที่นั้นๆก่อน แล้วจึงนำไปสร้างเป็นแผนที่ตามความแปรปรวนเพื่อมาป้อนให้แก่ระบบ การทำงานในรูปแบบนี้มักจะถูกใช้สำหรับการให้ปุ๋ยและการให้น้ำเป็นหลัก สอง การควบคุมแบบเรียลไทม์เป็นการควบคุมอัตราระหว่างทำงาน โดยการใช้ระบบเซ็นเซอร์ในการตรวจจับความแปรปรวนภายในพื้นที่ และป้อนข้อมูลให้แก่ระบบหรือ On the go ซึ่งมักจะถูกออกแบบเพื่อนำมาใช้สำหรับงานเฉพาะจุด ยกตัวอย่างเช่น การให้สารชีวภาพหรือสารเคมี เพื่อกำจัดวัชพืชและศัตรูพืช จากที่กล่าวมาในเบื้องต้นจะเห็นได้ว่าการนำเทคโนโลยีอัตราแบบผันแปรหรือ VRT มาใช้ในการทำเกษตรกรรม จะมีประโยชน์อย่างมากในระยะยาว เช่น สามารถช่วยให้เกษตรกรวางแผนการบริหารจัดการน้ำ การให้ปุ๋ย การให้สารชีวภาพหรือสารเคมี เพื่อกำจัดวัชพืช และศัตรูพืชในพื้นที่ได้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้เกิดการทำงานที่มีประสิทธิภาพ เพื่อเพิ่มปริมาณผลผลิตที่มีคุณภาพ ลดการจ้างแรงงาน ลดต้นทุนการให้ปุ๋ยและยา ประหยัดเวลาในการทำงาน ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังเป็นการนำไปสู่การทำเกษตรแบบยั่งยืน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ตัวอย่างการติดตั้งและใช้งานระบบ VRT สำหรับการหยอดปุ๋ยในไร่อ้อย ปัจจุบันประเทศไทยมีการขยายพื้นที่เพาะปลูกอ้อยมากขึ้น เนื่องจากผลตอบแทนจากการเพาะปลูกอ้อยค่อนข้างดีกว่าการปลูกข้าว และมีการส่งเสริมให้เกษตรกรขยายเนื้อที่เพาะปลูกอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากภาครัฐและเอกชน ซึ่งปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่จะส่งผลให้เกษตรกรได้ปริมาณผลผลิตที่ดี และมีคุณภาพ นั่นก็คือ ขั้นตอนการบำรุงรักษาหรือการให้ปุ๋ย โดยการให้ปุ๋ยของเกษตรกร มีทั้งการใช้แรงงานคน และใช้เครื่องหยอดปุ๋ยระบบกลไกไม่ซับซ้อนที่มีขายในท้องตลาด ซึ่งสามารถให้ปุ๋ยได้ในอัตราเดียว อย่างไรก็ตาม การใช้แรงงานคนอาจเกิดความไม่สม่ำเสมอในการให้ปุ๋ย เนื่องจากความเหนื่อยล้า ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของพืช รวมไปถึงต้นทุนการผลิตได้ แต่ในปัจจุบันได้มีการพัฒนาระบบควบคุมการหยอดปุ๋ย เพื่อให้สามารถนำมาประยุกต์ใช้ร่วมกับเครื่องหยอดปุ๋ย ที่เกษตรกรใช้งานอยู่ในปัจจุบันได้ โดยนำเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้สำหรับควบคุมอัตราการหยอดปุ๋ย ซึ่งเรียกระบบนี้ว่า ระบบควบคุมเครื่องหยอดปุ๋ยอ้อยแบบแม่นยำ และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีการให้ปุ๋ยแบบผันแปร เพื่อให้สามารถให้ปุ๋ยได้อย่างสม่ำเสมอและแม่นยำตลอดทั้งแปลง แม้ความเร็วของรถแทรกเตอร์จะไม่คงที่ โดยการติดตั้งระบบควบคุม วี อาร์ ที สำหรับการหยอดปุ๋ยในไร่อ้อยนี้จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนได้แก่ หนึ่ง Control Panel เป็นส่วนที่ติดตั้งไว้ในห้องคนขับบนรถแทรกเตอร์ ซึ่งจะถูกควบคุมการทำงานด้วยคนขับหรือผู้ใช้งาน ทำการรับส่งสัญญาณด้วยสายสัญญาณ และส่งสัญญาณไปยังส่วนต่างๆ สอง Motor Controller จะติดตั้งระบบควบคุมไว้ด้านหน้าของเครื่องหยอดปุ๋ย โดยทำการรับสัญญาณควบคุมจากส่วน Control Panel และแปลงสัญญาณควบคุมเป็นกระแสไฟฟ้า แล้วส่งไปยัง Transmission Gear และ สาม Transmission Gears ประกอบด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ชุดเพลาขับ และชุดเฟืองโซ่ ซึ่งจะติดตั้งไว้สำหรับขับเพลาเกลียวลำเลียงของเครื่องหยอดปุ๋ย เมื่อได้รับคำสั่งที่ได้ทำการแปลงเป็นกระแสไฟฟ้าแล้ว ก็จะทำให้ระบบสามารถทำงานได้ ซึ่งส่วนของ Transmission Gear นั้นจะใช้แบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ จากรถแทรกเตอร์ต้นกำลังไฟฟ้า สำหรับการใช้งานระบบ วี อาร์ ที เพื่อการหยอดปุ๋ยในไร่อ้อย จะเป็นการปรับตั้งค่าเพื่อใช้งาน โดยส่วนควบคุมระบบหรือ Control Panel ซึ่งมีการออกแบบและพัฒนาโดยสร้างชุดคำสั่ง เมนูการใช้งาน และกล่องควบคุมเกลียวหยอดปุ๋ย ตามความเร็วรอบที่เหมาะสม และความเร็วของรถแทรกเตอร์ที่เคลื่อนที่ในแปลง ให้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น และต่อมาได้มีการออกแบบระบบควบคุมการหยอดปุ๋ยด้วยแผนที่ปุ๋ย โดยหลักการทำงานของระบบยังคงเป็นการคำนวณอัตราการหยอดเชิงเวลาที่สัมพันธ์กับความเร็วในการเคลื่อนที่ หน้ากว้างในการทำงาน และอัตราการหยอดที่ต้องการ แล้วจึงสั่งการควบคุมการหมุนของมอเตอร์และเกลียวป้อน แต่ส่วนที่แตกต่างคือการเปลี่ยนจากการกำหนดอัตราปุ๋ยเชิงพื้นที่โดยผู้ใช้งาน มาเป็นการใช้ข้อมูลพิกัดปัจจุบันจากระบบ จี พี เอส และดึงข้อมูลอัตราปุ๋ยจากแผนที่ปุ๋ยแทน โดยแบ่งขั้นตอนการทำงานของระบบเป็นสองขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นตอนการประมวลผล เมื่อได้รับพิกัดตำแหน่งปัจจุบันจากเครื่องรับสัญญาณ จี พี เอส ระบบจะประมวลผลค่าพิกัดปัจจุบันกับพิกัดตำแหน่งภายในแผนที่ หากตำแหน่งปัจจุบันเป็นตำแหน่งที่อยู่ภายในแผนที่ ระบบจะทำการอ่านค่าอัตราปุ๋ยต่อพื้นที่ ณ ตำแหน่งนั้นๆออกมา แล้วส่งค่าอัตราปุ๋ยไปยังขั้นตอนการคำนวณ สอง ขั้นตอนการคำนวณค่าสัญญาณควบคุม การคำนวณค่าสัญญาณควบคุมทำได้โดย ระบบจะรับค่าอัตราปุ๋ยที่ต้องการจากขั้นตอนการประมวลผลข้อมูล จากแผนที่จำลองที่สร้างขึ้น และค่าหน้ากว้างในการทำงานที่ถูกกำหนดไว้ รวมถึงค่าความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ถูกรับค่าจากเครื่องรับสัญญาณ จี พี เอส แล้วทำการคำนวณหาค่าอัตราการหยอดเชิงเวลา และค่าสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ที่เหมาะสมเพื่อส่งไปยังส่วนควบคุมมอเตอร์ และทำการควบคุมการหมุนของเกลียว เพื่อให้ได้อัตราปุ๋ยเชิงพื้นที่ตามค่าที่กำหนดไว้ภายในแผนที่ และเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน จึงได้ทำการออกแบบเมนูการใช้งานและการแสดงผลผ่านจอ แอล ซี ดี เพื่อความสะดวกในการป้อนค่า และป้อนคำสั่งให้แก่ระบบควบคุม ซึ่งประกอบไปด้วยเมนูหลักที่ใช้ในการตั้งค่าตัวแปรต่างๆที่เกี่ยวข้องในการทำงาน ได้แก่ อัตราการหยอดเชิงพื้นที่ และหน้ากว้างในการทำงาน เพื่อควบคุมอัตราการหยอดให้ได้ตามความต้องการ และเมนูที่เพิ่มเข้ามาคือ เมนูระบายปุ๋ย ซึ่งเป็นเมนูที่ใช้สำหรับการระบายปุ๋ยออกจากถัง เพื่อเพิ่มความสะดวกหลังการใช้งานเครื่องหยอดปุ๋ย ช่วยบำรุงรักษาและยืดระยะการใช้งานให้กับเครื่อง โดยต้องทำการระบายปุ๋ยออกจากถัง และทำความสะอาดถังหลังใช้งานเสร็จทุกครั้ง สำหรับอัตราการหยอดปุ๋ยของเครื่องหยอดปุ๋ยที่ติดตั้งระบบควบคุมการหยอดปุ๋ยนั้น สามารถทำงานได้ในอัตราการหยอดที่ สามสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัมต่อไร่ และใช้ความเร็วในการเคลื่อนที่ของรถแทรกเตอร์ที่ สามถึงเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แสดงให้เห็นถึงการทำงานของระบบที่แม่นยำ ด้วยการวัดค่าความเร็วจาก จี พี เอส และการทำงานของระบบหยอดในเครื่องหยอดปุ๋ยอ้อย ซึ่งระบบที่ปรับปรุงและพัฒนาขึ้นนี้ จะสามารถควบคุมระบบการหยอดปุ๋ยให้สอดคล้องกับอัตราการหยอดปุ๋ยเชิงพื้นที่ที่กำหนดได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะเห็นได้ว่าเกษตรกรสามารถนำเทคโนโลยีอัตราแบบผันแปร เข้ามาช่วยสนับสนุนการทำงานในแปลงเกษตรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ ทั้งการวางระบบให้อุปกรณ์สามารถทำงานได้อัตโนมัติ หรือการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อวางแผนการเพาะปลูกในอนาคต